เอ้ยตำบักหุ่งกลิ่นหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ข้างหลังก็
จัดให้
กำลังย่าง ย่างหมูอยู่
เฮ้ยลูกชินอนนะฮะนะเฮ้ย กองลูกนอนกินเขา
บ่นอน
นี่
อาจารย์ กินโชว์พร้อม ทำเล่นเลยนะ
สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็ตื่นนอนแล้วครับ ล้างหน้าเนาะ ก็ส้มตำทุกคนเนื้อย่างเนาะ นี่ มากินกัน
เนื้อย่างเกาหลี
นี่ผมนี่น้องสาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื้อย่างเกาหลีใต้
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นไงนอนกลางเต็นท์คืนนี้
มันก็จะเป็นโซเฟอร์
นี่ก็จะโทรหาอาจารย์ยอดเพื่อเป็นการก่อกวน
สนุกไหมชอบมากไหมลูก อากาศเย็นๆอย่างนี้ชอบมากไหมลูก อืม
ก่อกวนทางวิทยาทางจิตวิทยา
นี่ก็แม่จิตวิทยาครับไม่ยอมมาก็ต้องเจออย่างนี้ฮะ
ที่สวยตลอด หวานใจบ่าวแจ๊บ
บอกมา
อันนี้ก็หวานใจบ่าวต้น
แล้วจาน
กางเต็นท์สนุกไหม
มึงดูนี่ ต่างชาติ
หวานใจบ่าวต้น
เฮ้ย
มึงดูฮะ โอ้ได้ได้จะบอกให้
ตอนนี้เสบียงอาหารก็พร้อมแล้วทุกท่านนะฮะหลังจากที่ตื่นเช้าๆเนี่ยมาหนึ่งข้าวแล้วก็ มาจนตำหุ่งนะฮะตอนนี้เมนูต่อไปจะเป็นน้ำตก นะน้ำตก
โอ้สามารถนำกัน
เสือนะฮะย่างเสือ บ่แม่นว่าบ่าวต้นเราว่าบ่แม่นไปจับเสือมาย่างเนี่ยเป็นเสือฮ้องไห้
เดี๋ยวต้องร้องไห้
เสือฮ้องไห้
แรงแล้วกัน ประมาณกันสั่งเฮ็ดคลิปเมื่อคืนพากันเฮ็ดคลิปเลยคลิป
ผมด้วย
โอ้ฝักเลย คุ้มได้เลย
พริก พริกป่น ผงนัวที่ขายไม่ได้คือผงนัว
จ่ายดีขึ้นแล้วนี่นี่ สองวันแรกจ่ายหวยมั้ง นี่จ่ายดีถึงเจ็ดสิบกว่าเหรียญ
อยู่
กันบวกให้ดี
โทพานวด
แล้วอะไรบ่บ่าวต้น
ใกล้ๆจะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
น้ำตกมันบ่อันนู้หอม
น้ำตกแบบว่า
ว่า
น้ำตกคารอนคาเลนนะผมทำอ่ะ
น้ำตกคารุนคาริน
ไม่ใช่น้ำตกแบบพิถีพิถันนะ
อืม
จบพอแล้ว
น้ำตกแบบว่า
น้ำตกฟ้าว
โอ้ยเรามัน
เอาตามมีตามเกิดเลย
เรายังไม่ต้องวิชาการเยอะวิชาการเยอะไม่อร่อยจริงเชื่อผม
อืม
นี่เราทำกับข้าวไปนี่แหละขอแค่
จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่ผงชูรส
ขอแค่เราล้างผักให้สะอาดแค่นั้น ทำทุกอย่างให้สะอาดแค่นั้นแต่ว่าเราทำ
อ้าว
หั่นตอนใหญ่ๆแบบนี้มันไม่เป็นไร
นี่ ถามหวานใจน้องน้ำมนต์เมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีบ่
ฝันดี
ฝันว่า
ฝันดี ฝันว่า
ลืมเลย
ฝันว่าลืม ยากนะที่คนจะฝันแล้วลืม
ตำบลยังนะเพื่อนนี่
ฮะ
ตำบลยังเกาะ
ตำบลสมอ
ตำบลอ่าชะอม
สะอมโอ้โห
คือว่า เมื่อคืนอ่ะ บรรยากาศอากาศประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกองศา ซึ่งแบบว่าลูกสาวบอกต้นนี้ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบอากาศประมาณนี้
โอ้
นี่แบบ
ถ้าร้อนก็จะร้องไห้
ปกติสิมีพื้นนะนี่พื้นมานี่
กับแม่
ถ้าร้อนก็จะร้อนถ้าร้อนก็จะร้องไห้เนี่ย ให้ลูก
โซเฟอร์ก็เตรียมสตาร์ทรอแล้ว โซเฟอร์เมื่อคืนนี้หลับ ตีสอง
ตื่นมาหกโมง
ตื่นมาหกโมงตื่นมาเข้าห้องน้ำ
เนาะทุกคนนี่ครับนี่ประตูทำไมนี่
อืมใส่ข้าวคั่ว
นี่ นี่นี่คือน้ำตกนะ
อือหือกลิ่นหอมห่วยห่วย
เนาะ หอมไหมอร่อยไหม
ยังยังยัง
นี่
ไม่ได้ชิม
เราซื้อเนื้อมาสองร้อยกว่าบาทเนาะ
ยัง สองร้อยกว่าบาท
กี่ร้อยซื้อสามร้อย เราซื้อเนื้อมาสามร้อยทุกคนเราย่างกินกันเมื่อคืนแล้ว
อืม ซื้อมาสามร้อย
เราย่างกินเมื่อคืนเราก็ทำน้ำตกด้วยแล้วก็
คือเราซื้อมาสามร้อยเราจะไปกินที่บ้านนะฮะ
ที่เหลืออีกเหลืออีก บอต้นคิดว่าวันนี้จะได้เอาไปกินที่บ้านนะ
โอ้
ทุกคน
ก็กะว่าจะมาฝากกองหลอนแต่ไม่มีกองหลอน
อ่าโซเฟอร์เรา โซเฟอร์เรานี่วะ น้องเมษาเอ้ยลูก น้องเมษาเอ้ย
มาจับมากินข้าวมาจับ
น้องเมษาเอ้ย
นี่ต้องถามก่อนว่าเมื่อคืนนี้มีกองหลอนบ่
กูมีแต่อาจารย์
มีบ่มีบ่
มีแต่ไอ้กองหลอย
กองลอยกองกอย
กองหลอยก็คือยุงมันลอยกัด
ยุง โอ้
เท่าหนังข้างนอกเลยหนังข้างในผมไม่ยัง
รับฟันดีเมื่อคืนนี่
โอ้สุดๆเลย
ฮะ
เป็นเป็นยังสีสุดยอดเลย
สุดๆเอา
นี่ครับทุกคนอ่าอ่าถ้วยเราหมดยังน้อง
คือตอนนี้เราพิกัดเราอยู่ที่ตำบลชะอมเนี่ยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ถ้วยบ่ เอาถ้วยก่อน
คือเต็นท์นี้เรามาไม่มีเต็นท์คือเต็นท์นี่คือเก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมคนนะฮะเราได้สองคนนะครับมีพัดลม มีพัดลมแล้วก็จะมี ที่นอน นะฮะ คือเต็นท์นี่คือกันฝนได้ นะครับถ้าเราจะเอาเต็นท์มาเองก็สามารถเอามาได้นะครับแต่ไม่เสียค่า
แต่ค่าเข้าสองร้อยค่าเข้าสองร้อยเองไม่แพง
ค่าเข้าสองร้อย นะ
ไม่ไม่
บรรยากาศเมื่อคืนนี้เสียงนกเสียงหนูเสียงกระรอกนะฮะ
ว่า ว่าจะไม่ต้องเอามาก็ได้
เราจะได้ยินกัน
อะไรเต็นท์นะ
เออ
อ่ะได้เวลากินอาหารแล้วตอนนี้
ไม่ต้องก็ได้ถ้าเรามีอยู่แล้วอ่ะ
มันจะมันจะ
ไม่ถ้าเราเอาเต็นท์เรามาเราไปกางสามารถกางนอนที่ไหนก็ได้
ยาก
ข้าวเหนียวที่เรา
โอ้
เออถ้าเราไม่มีเต็นท์คือเขาที่ที่เขาจัดไว้ให้
หนึ่งเมื่อเช้านี้เด้
โอ
อ
ถ้าเราไม่ถ้าเรา
้
ืม
มีเต็นท์ข้างล่างกางนอนได้หมดไม่เอา
อันนี้เอาบอลนี่
มาบ่
แค่
เอามา น้อง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ยังพันกินเลยจัน
ยังพอได้กินโอ้เอาน้ำมนต์แซ่บบ่
อุ้ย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 
แซ่บ กูดกูด
ลูกแม่จ๋า
น้องมนต์น่ะถ้าผัวทำอร่อยหมด
อืม
เพราะเจ้าของขี้เกียจทำดิ
อะไรหมดนี่คือไม่เหลือ
อยู่บ้านก็ ขนาดผัวลวกมาม่าก็ยังอร่อยอ่ะ
เออ
มาม่าน่ะ
อ๋อ
ถ้าลวกเองไม่อร่อย
ลวกเองไม่อร่อยอ่ะ
บ่าวบ่าวต้นแซวแฟนแกนะ
เขาเอิ้นว่าหัวหมอได้ขี้คานเฮ็ด
หัวหมอหัวหมอหัวหมอ
โอ
ต้องใช้ผัว
้
หัวหมอ
คือน้องมนต์เขาจะมีภาระที่เขา ต้องดูแลเนี่ยลูกน้อยเนี่ยก็เลยไม่มีเวลาทำอาหารสู่ผู้ที่เป็นสามีได้รับประทานโอ้
อยู่กันไหมลูก
ตำบักฮุงนะฮะ
นี่ทุกคนบรรยากาศนี่
อันนี้คือเจลเจลขม
กับข้าวเราถือว่า ครบนะวันนี้
อันนี้
ครบเหมือนเดิม
น้ำตก
น้ำตก
เขาไม่ขวดไปได้
ย่างเสือ
ย่างเสือ
เอากิน บ่าวแจ๊บ
น้องอ้อม
น้องออมระดาโสพล
มาถึงเวลาแล้วครับตอนนี้
อย่าไปเรียกชื่อเขาผิดนะ
รับประทาน
ซื้อผิดพระเจ้าอะไรสินี่เสีย
ไม่ไม่
กินข้าวแล้วบ่าว
โอ้เดี๋ยวนี้
นายเพื่อน
แจ๊บนะฮะมีความสุขหลายนะฮะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้มันก็ถูก
มันตกบ่นี่
เมื่อเช้านี่ไง
มันคือร่างขังเลย
โอ้
คือว่าเป็นไปได้
มันมันเป็นดินเหนียวด้วยเพื่อน
การที่ระบายนะ
เออ
คือฝนจะมาเป็นช่วงๆนะเหมือนจะเป็นเหมือนไม่ไอ้ละอองฝนพัดผ่าน
ว้าวลูก หิวลูกเขาก็อยากกินเหมือนกันนะทุกคน เขาอยากกินเหมือนกันเนาะอ่ะว่าต้นจะจะ อ่ะไม่ไม่รู้จักนะว่าจกอ่ะล้วง
ตอนนี้ผมผมไม่เข้าใจว่าจกเข่านี่ ทำไมต้องเอาออก
เจ๊เจ๊
อันไหน
จกเข่านี่
นี่น้องเมษา
เอาออกยังไงอ่ะ
อ้าวก็จกเข่าก็ต้องจกมาใส่ตัว
โอ้จก ข้าวจกข้าวไม่ใช่จกเข่า
โอ
จก้ข้าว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 
อืม ข้าวไม่ใช่ข้าวนะ
ข้าวกับข้าวไม่เหมือนกันนะ
อ่า เนี่ย
อืม
ก็เหมือนคนคนอีสานชอบกินข้าวแลงทำไมไม่กินเบาๆ
อืม
คนกรุงเทพชอบกินข้าวเย็นทำไมไม่กินข้าวร้อน
โอ้ นั่น
น่ะนั่นไง
เหมือนกันแหละ
เป็นจังสั้น
เฮ้ย เรียกว่า
เป็นไงไม่สานะ
เลย
เอา
เอาต้นสดน้ำส้มตำก่อน
โอ้
เดี๋ยวประตูกำลังกินดูห่อ
อืม บัวกำลัง
เคร่งเครียดเชียวทีเดียวบน
อร่อยมาก
นัวนัวน้ำตกน้ำตก
น้ำตก
กินแล้วก็ต้องมองไปไปป่าหน่อยสิบรรยากาศเออเนี่ย
มาจาน ใช้เอ็นไอ้พัดลมเจ้าบุมี่บ่เลย
น้ำตกนะทุกคนน้ำตกหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
เปิดขึ้น
หืม
นู่นนู่นนู่น
อืม
เปิดขึ้นนี่นี่
แบบนี้แบบนี้
เปิดขึ้นเปิดขึ้นเนี่ยสูง
เอาน้องน้ำมนต์ จะเลือกกินอะไรก่อนอันนี้คือฝีมือสามีเด้อ
สูงเลย
จัดไปดูที่ว่าเขาจะกินอะไรคือส้มตำนี้ คือฝีมือบ่าวต้นนะนี่หวานใจบ่าวต้นจัดไป
กินแล้วส้มตำ
กินเนื้อย่าง
น้องน้องลุกก่อนลุกก่อน
เนื้อย่างส้มตำ
ยืนเลย
ปึ๊บ
ดึงเก้าอี้ขึ้นมาหนึ่ง
แซ่บบ่
ฮะ
โอ้บ่แซ่บเนี่ยมื้ออื่นเฮ็ดกินเองเด้อ
ปักลง โอ้บ่ให้เอาเจ้าเอาคนขึ้นหน่อยนึงยืนขึ้นนึงเออ ยืนขึ้นหน่อยนึง
เคยไหมเป็นกำลัง
ยืนขึ้นหน่อยหนึ่งนี่
อันนี้กัน
มันยืนมันก็ลุกไปแล้วว่ะ
เออมันก็ต้องลุกนั่นแหละค่อยจะเอาเอาออกปักบีกว่าเลยจัน บีกว่าเลย
เสิร์ฟของหวานให้
เอาไหน
บ่าวแจ๊บสตอรี่ชีวิต
ฮัลโหล
คำว่าสตอรี่ชีวิตวันนี้ก็คือจะเป็นสตอรี่ชีวิตของบ่าวแจ๊บนะครับวันนี้ หลังจากพรุ่งนี้ไป
เอาก็แบบนี้ตัวมันแบ่งจึงมันจะกินง่าย กินง่ายกินง่าย
หลังจากวันนี้ไปจะกลายเป็นสตอรี่ชีวิตนะฮะ นี่แหละคือที่มา
แววมามันจะตั้งมือหรือเปล่า
เอา อิ่มแล้วเนาะ เอามาที่นี่ถามมาตุนแล้วมาที่นี่มาแจ๊บนะ
อืม
เวลาอิ่มเขาแล้วเลยเป็นยังไง
อิ่มกับ
เมื่อคืนทางกลางคืน
มันก็ ต้องกินน้ำ
มากินน้ำ
เออเอาอิ่มเขาแล้ว กินน้ำ
บอกแล้วบอกแล้วอารมณ์อารมณ์นะฟิวฟิวนะ
อ๋อฟิวเฮ้ยมันก็
ผ่อนคลาย
มันก็เอาจริงนะมันก็อยากหาไปไปเป็นหนัง
ผ่อนคลายเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแบบยังไงแล้วแต่
จะจะฟ้าบาเบิร์ดให้บาต้นนะบอกเนี่ยบาต้น
คือ
เฮ้ยเอามาเลย
นะ
ฮะ
เวลาอิ่มเขาแล้วเป็นยังไงเจ้า
มันมันผ่อนคลายอ่ะมันผ่อนคลายแบบสบายสบายแบบว่าเออ
อืม ว้าวว้าวว้าว
เขาสิไปใช้ก็ได้นะบาดนี้แบบสบายสบาย
เอาสั่นสั่น
คือมันผ่อนคลายผ่อนคลาย
โอ้โห บอกคือเป็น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 หนวดเนาะ
บ่แม่น
เวลาอิ่มแล้วเนี่ยมันก็เบื่อ
เอ้ากระบิให้
บ่
เออ
กินกว่า
คือจังเห็นยังกับบ่อยากนี่นะ
เอาแตงโมมา
เนาะเนาะเนาะสั่นเนาะ
มากินให้จะเบิ่งคนมันอิ่มสั่น
แล้วบ่ต้องที่อยากแหละ
หิว
เห็นยังก็หิว
เออแม่นบ่แม่นบ่
บอบอ
ตั้งเส้นเนาะ
หึ
แม่นทุกข่อยว่าบ่
แม่น
แม่นบ่ว่าต้น
อืม
เวลาอยากแน่จังได
เดี๋ยวก็ได้หมดอยาก
อ่าคือว่ากินสร้างกับบ่เหลือ
อยาก แม่น
เชื่อกูมั้ง
เวลาอิ่มแบบนี้เนี่ย
กินแมงวันก็
บ่อยากไง
บ่อยาก
นะน่ะจ้ะ
อิ่มแล้วก็บ่อยาก
แนวมากกันมาเนี่ย
บ่อยากแล้วอิ่มแล้ว
เหตุผลคือว่า เอ้ากินให้แน่
อืม
นะในอิ่มแล้วว่าซั่นจังซั่นเด้
อิ่มแล้ว
อีหยังอยู่นี่นะ
เอ้า กินข้าวแล้วก็สิไปแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
ยังแม่
บ่าวบ่าวแจ๊บแล้วก็ทีมงานอิ่มข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะฮะพบปะกันใหม่
โยจังว่าให้มาเที่ยวนี่มันดีกว่าอยู่บ้านอีก
ตอนกลับกันแล้วกันสำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เอาฟังนั่น
มาเที่ยวเด้อสระบุรีเด้อ
เอ้าจะอยากจับ
โย อย่าเราว่ามัน
อ่ะกินแล้วก็
เป็นครั้งแรกได้มากับจำตู
ช่วยกันเก็บเด้อ
อาจารย์
เพื่อนพาไปอันนั้นได้บัดจาน
ใส่
จานยอดบ่ชื่อจานตู้ จานตู้บ่ใส่หมวกเกินเลย
อ๋อ
แสดงว่าแสดงว่าไอ้การใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกภาพลักษณ์มันมันมันแตกต่างแห้งนะอาจารย์แสดงว่า
ให้นะพี่เพื่อนไม่ว่าวะ จานตู้
จัด
จานตู้ให้หัวเพื่อนแล้วมึงนี่แม่นก็ลองลองลองมาชื่อจานตู้ก็เบิ่งหน้าดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ
เออ เออ
<laughs>
จะหน่ายแท้อาจารย์
โอ้ ผมแม่แล้วมันก็คนดูดีอะสิดูดีไปอีกระแบบหนึ่งเนี่ย
บอกบุคลิกภาพมันมันคนละแบบเลยใส่หมวกกับใส่หมวกเลย
อืม
ทีมแล้วเพื่อนเดี๋ยว
ทิ้งไม่ได้เลย
นี่คือกินแล้วก็ต้องเก็บนะฮะ
เรากินก๋วยเตี๋ยวคนละบาทก็ได้
แน่นอนแหล้ว
ออกไปก่อนเบาๆคนละบาท
ว่า นี่ก็สิกินให้หมดเสือกอะสิได้เก็บนะ ทิมบ่เหือนกินนะ
อะไร
นะ
กินแล้วมาอันนี้พอดีดิ
กินเพิ่มเจ้าแล้วเพิ่ม ท้องเสีย
เรากินแล้วจะเตรียมเก็บของ ส่วนถังขยะจะอยู่ข้างล่าง
สวัสดีครับทุกคน
คือสถานที่ที่เรามานี้อยู่ในป่านี้เรา กลับมาขยะที่เราเอานำมาเราก็เอาขยะกลับไปด้วยถ้าไม่เอากลับไปก็จะมีสถานที่ที่ทิ้งไว้ให้เป็นที่เป็นทางนั่นคือแนะนำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยที่เป็นคนลาวแล้วก็
นี่เพื่อน เอานี่ใส่ เก็บตรงนี้ นี่เลย อ๋อเลย ไปล่างเลยล่าง
มาเที่ยวนะครับ ในสถานที่ป่าหรือว่า อุทยาน
เสร็จเลยโตเนาะถึงไหน
เช็ดโต๊ะเองเช็ด มาเถอะนี่กินตรงนี้ไม่ได้นี่เลย
มันขยะเอาไปทิ้งให้ถูกที่นะฮะความสะอาดอยู่ในพื้นที่เราต้องช่วยกันดูแลเนี่ย ของใครของมัน
แย่งอื้อ แย่งเกิดเพื่อนได้ป่ะเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการ กินอาหารเสาร์นะฮะตำบักหุ่ง ปิ้งหมูนะฮะน้ำตกหมูแซ่บนัวหลายนะฮะก็ตอนนี้กับฝนตกจะได้เวลากลับแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเรื่องราวของการเดินทางหนุ่มลาวนะฮะนอนไสกระไดนะฮะถ้ามาถูกต้องตามกฎหมายไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีกองหลอนเข้ามายุ่งนะฮะ
เออ
นะฮะเจอกัน อี พี ต่อไปแล้วก็แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ
มีแต่กองก่อย มีแต่กองหลอยยุงนั่นเอง
ไปมาจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มีแต่กองก่อยบ๊ายบายครับ
ประตู